เช่ามา 300 บาท วันนี้กำไรเป็น100เท่าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ลูกค้านำพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นอะไรมาแบ่งปันให้ผมครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศในการเช่าพระวันนี้กันครับ
อันนี้เช่ามา300อ่ะลุง
จะนานแล้วนะ <laughs> ออกจากวัด
ปีสามกว่าอันนี้รุ่นแรกเนื้อเงิน
ใช่สามกว่า37ไปน่าจะประมาณ 38ไปเช่าตอนนั้นลูกของคนแรกตัวนี้เขาเกิด37นะตอนนั้นในขวบกว่าๆไป
เจ็ด อืมแล้วอันรุ่นอะไรครับ
ไม่มีหมดแล้ว
อ๋อไม่ แต่หน้าหนุ่มเขาเล่นกันไม่แพงอ่ะหลักร้อยเองใช่
เหรอ เหรอ
มันต้องรุ่นสาม
เหรออ๋อไม่เป็นไรก็ได้อ๋อ
ต้องเป็นเหรียญกลม ใช่เหรียญกลมที่เป็นรูปไข่อ่ะ
อ๋อครับ เนื้อทองแดงก็มีรู้สึกแต่ก็ไม่เห็นแล้วหลานนั่นหยิบไปอีกถุงนึงอ่ะทองแดงรุ่นแรกเนี่ยเช่ามันชุดเดียวกันนะแล้วก็มีกระไหล่ทองเหรียญหนึ่ง
อืมอืม
นี่นั่นเหรียญนี้ยังอยู่มันก็เสร็จยังไม่ได้ <laughs> ดูเอ๊ะยังอยู่ก็พอดีดูในนั้นก็เห็นว่าเออมันมีราคาไง
ใช่ใช่ครับพี่ถ้าเป็นพี่ขายช่วง2 ปีที่แล้วจะดีกว่านี้เพราะราคาพระมันย่อลงเยอะ
เหรอ อ๋อ <laughs> อ่า
ใช่ครับถ้าเป็น2 ปีแล้วราคาก็จะดีกว่านี้
อ่า
ไม่เหมือนช่วงมันก็มีขึ้นมีลงอะเนาะฮะแต่ก็ขึ้นมาเยอะครับสำหรับเหรียญ
อ่าครับครับใช่ อันนี้ดีคือมันเป็นเนื้อเงินมันก็ขายได้ราคาหน่อย
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นทองแดงก็หลักพันครับผม
อ่าก็เห็นดูอยู่เขาซื้ออยู่ประมาณไม่เกิน5,000 6,000
ใช่ครับ อยู่เหรียญประมาณนั่นแหละ
ครับ
4-5 พันครับ
เปิดทุกวันเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับผมจะอยู่ที่นี่วันจันทร์ถึงศุกร์ครับผม แล้วก็วัน เสาร์ก็จะไปที่วัดเกริ่นกฐินเลยครับ
อืม
ผมนึกว่าเหรียญกลมตอนแรกอะเนี่ย
เหรออ๋อ
<laughs> ถ้าอย่างนี้ไม่แพงใช่ครับ
เออ เหรอไม่เป็นไรได้ค่ะก็ยังดีดีกว่าต้องถามดูก่อนเนี่ยผมเก็บไว้ในพระผมเช่ามาจากวัดไงก็เลย
อืม
อันนี้ก็ไม่แพงอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินใช่ไหม
ใช่ไม่แพงครับ
นะอ่า
ของหลวงพ่อต้องเป็นเหรียญอะไรพวกโซนเหรียญรุ่นเก่าเงี้ยแล้วก็เป็นใช่
อ๋อ รุ่นแรกๆแล้วจะมีราคา
รุ่นแรกรุ่นสองแล้วพวกชนะจนชนะมารอย่างเงี้ยครับเหรียญที่เป็นแบบ
อืม
ที่นิยมอะนะที่เล่นกันนะครับ
ครับ แต่บางคนไปดูในนั้นบางคนก็เปิดก็แพงบางที65,000เงี้ย
โอ้โหไม่ถึง
อ่า
<laughs> มันเปิดได้แต่มันก็จะมีราคาที่ซื้อขายจริงอยู่
ใช่มันจะ มีคนเช่ามันใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่ใช่พวกลูกศิษย์ลูกหาท่านนะ
อ่าใช่ครับก็จะมีคนที่ซื้อเป็นราคาอยู่ครับ
เรียบร้อย
ได้เพราะ
อนุมัติแล้ว
มันก็มีสภาพพระอยู่อะเนาะใช่พี่มันก็ซื้อตามราคา
อ๋ออ๋อได้ได้โอเคโอเคงั้นจะไม่ยาก
อ่ะก็จบกับพี่เขาไปเนาะเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่า
ก็พี่เจอผมในไหนครับเนี่ยใน Facebook เหรอ
ใน TikTok ในนั้นน่ะในอะไรที่เปิดดูอ่ะ
เป็น TikTok มั้งใช่ไหมสีดำๆอะนะ
อ่าใช่ อ่าใช่
อ๋อแฟนพี่เขาไปหาดูคนรับเช่าอะไรเงี้ย
เออเขาเช่าเขาก่อนเขาชอบหลวงพ่อเพี้ยนไงเขาก็ชอบแต่มีแต่เหรียญต่อไปก็เป็นแต่เหรียญใหม่ๆเขาไม่ค่อยนั่น
อืม เป็นตังค์กับพี่ละจะให้เงินสดอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ
พี่ลองเช็คโทรเช็คดูก่อนไหมจะได้เรียบร้อยเนาะ
ได้ได้ โอเคนะ
โอเคครับ โอเคนะครับก็ตกลงเช่ากับพี่เขาไป1เหรียญนะครับเป็นรุ่นแรกเนื้อเงินแบบนี้ก็รับเช่าหลักหมื่นเลยนะครับแล้วแต่สภาพเนาะใครมีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับหรือว่าเกจิคณาจารย์ยอดนิยมอยากจะแบ่งปันให้ผมเช่านะครับก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ID Line นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปเช่าพระที่ไหนกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม